Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've
สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวตามใจคุณสานะคะนำเสนอเมนูยำลูกชิ้นไก่ค่ะ เราซื้อไก่เก็บใส่ตู้เย็นไว้ สองถึงสาม วันแล้วนะคะ เดี๋ยวไก่จะมีกลิ่นเสียก่อนจึงดัดแปลงไก่มาทำลูกชิ้นค่ะ หลังจากทำลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาทำยำแซ่บๆให้คุณสาทานค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะของครัวตามใจคุณสาที่ทำลูกชิ้นค่ะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเตรียมส่วนผสมของการทำลูกชิ้นกันก่อนค่ะ ส่วนผสมหลักก็จะมีไก่บดนะคะ ห้าร้อยกรัม ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปรุงลูกชิ้นไก่นะคะ จะมีน้ำเย็นจัด ห้าสิบ กรัมค่ะ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา และน้ำแข็ง ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมบด แป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และน้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อนชา ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาผสมเครื่องปรุงรสกันก่อนค่ะ เริ่มจากเทน้ำเปล่าลงในถ้วยผสมนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ต่อด้วยกระเทียมบดนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลและเกลือนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ สุดท้ายก็คือแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากเทเครื่องปรุงเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาคนให้เข้ากันค่ะ
To all this endless space, falling stars, but still I see you, sweet escape,
คนไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมละลายหมด แล้วก็รวมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนส่วนผสมได้ที่แล้วนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำไก่บดใส่เข้าไปในโถปั่นค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ห้าร้อยกรัมค่ะ หลังจากใส่เนื้อไก่ไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำปรุงรสที่เราผสมไว้นะคะ มาเทราดลงในเนื้อไก่ค่ะ แล้วใส่พริกไทยลงไปตามความต้องการเลยนะคะ ช่วงแนะนำส่วนผสมนะคะ เราลืมบอกไว้ในคลิปค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปให้หมดเลยค่ะ ปิดฝาเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเลยนะคะ
In this deep, deep blue.
ปั่นจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอปั่นได้สักพักนะคะ เราจะหยุดเครื่องปั่นเพื่อคนส่วนผสมที่ติดขอบโถให้เข้ากันค่ะ จะเห็นได้ว่าส่วนผสมของเราเริ่มละเอียดและเนียนแล้วนะคะ คนส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาเครื่องปั่นค่ะ แล้วก็ปั่นต่ออีกประมาณสามนาทีนะคะ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle.
พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เช็คส่วนผสมดูค่ะว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยัง เนื้อไก่ละเอียดเนียนดีหรือยังค่ะ
Should I work against the flow?
พอเราเช็คเนื้อไก่ว่าละเอียดเนียนได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยผสมค่ะ
Miles above, I just need one. Diving in to all this endless
ต่อไปนะคะ เราจะใช้มือคนส่วนผสมอีกรอบหนึ่งค่ะ
stars, but still I see you, sweet escape, a lovely
คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ตีให้ไก่ขึ้นฟูนะคะ
start. Swimming in this deep, deep blue.
พอเราคนส่วนผสมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนถ้วยค่ะ เป็นถ้วยเล็กนะคะ เพราะว่าจะต้องเอาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ
Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing.
ปิดถ้วยด้วยพลาสติกแรปนะคะ แล้วนำไปแช่ในช่องฟรีซประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
Again, sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes.
พอแช่ไก่ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะนำเนื้อไก่ที่แช่ในช่องฟรีซมาคนให้เข้ากันค่ะ และตีส่วนผสมให้ฟูอีกรอบหนึ่งนะคะ
Like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all
คนและตีเนื้อไก่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เกล็ดน้ำแข็งที่เกาะติดกับเนื้อไก่ละลายค่ะ และเนื้อไก่นุ่มเนียน
sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
ช่วงที่เราคนและตีเนื้อไก่อยู่นะคะ เราก็ตั้งน้ำและก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะลดอุณหภูมิของน้ำลง
Floating
ปรับไฟต่ำสุดนะคะ จะสังเกตว่าน้ำจะเดือดปุดๆเล็กๆอยู่ที่ใต้กระทะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้มือกำเนื้อไก่แล้วลูดเนื้อไก่ขึ้นลง บีบให้เป็นก้อนโผล่ขึ้นมาตรงนิ้วชี้แล้วนิ้วโป้งค่ะ แล้วใช้ช้อนชุบน้ำเย็นตักใส่กระทะค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อไก่หมดค่ะ เรายังมือใหม่อยู่นะคะ ลูกชิ้นของเรายังไม่กลมเท่าไหร่ค่ะ
A lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep,
พอทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้มลูกชิ้นต่อไปอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ พอต้มได้ตามเวลาที่ต้องการแล้วนะคะ หรือว่าลูกชิ้นลอยขึ้นมาเหนือน้ำหมดแล้วนะคะ เราจะตักลูกชิ้นออกไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เราจะแช่ลูกชิ้นในน้ำแข็งนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ ถ้าแช่นานเกินไปลูกชิ้นจะจืดนะคะ ลูกชิ้นไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ถึงรูปร่างไม่สวยแต่เนื้อก็นุ่มเด้งนะคะ ชิมแล้วรสชาติใช้ได้เลยค่ะ ลูกชิ้นไก่ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ จะแบ่งทำสุกี้ให้คุณสาทานตอนเย็น แล้วเก็บเข้าตู้เย็นไว้ทำยำลูกชิ้นไก่พรุ่งนี้ค่ะ ได้เวลายำลูกชิ้นไก่กันแล้วนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยลูกชิ้นไก่ค่ะ เราหั่นแบ่งครึ่งนะคะ แล้วนำไปต้มใหม่ค่ะ เพราะเราเอาใส่ตู้เย็นไว้ ในส่วนของผักก็จะมีแครอทสับค่ะ กะหล่ำปีหั่น และหอมหั่นเหมือนกันค่ะ หั่นขนาดตามชอบเลยนะคะ ใบขึ้นช่ายหั่นเป็นท่อนค่ะ ผักทั้งหมดนะคะ เราจะหั่นเสร็จแล้วจะไปแช่น้ำเย็นจัดก่อนค่ะ แล้วนำมายำเพื่อความกรอบของผักนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของน้ำยำค่ะ จะมีน้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว เราจะใช้อย่างละสองช้อนโต๊ะนะคะ พริกจินดาตำหยาบค่ะ ขนาดตามชอบเลยนะคะ น้ำเชื่อมสองช้อนชา และผงปรุงรสค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มมาปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ ใส่พริกจินดา ใส่ในถ้วยผสมนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเลยค่ะ และต่อด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ และสุดท้ายคือผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
In that second, you're still mine.
คนส่วนผสมให้ละลายและเข้ากันได้ดีค่ะ
Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you.
เราจะมาลองชิมรสชาติกันดูนะคะ ว่ารสชาติแซ่บถูกใจหรือเปล่า
The hardest part, swimming in this deep.
รสชาติแซ่บแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ
I know
หลังจากนั้นคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
floating on
คนให้น้ำยำเข้าเนื้อลูกชิ้นไก่เลยนะคะ พอคนคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำผักทั้งหมดใส่ลงไปค่ะ
comes morning. For now
คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำยำเข้าเนื้อผักและลูกชิ้นเลยนะคะ
Diving in
เสร็จแล้วตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ
space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the
ยำลูกชิ้นไก่รสเด็ดแซ่บๆก็เสร็จแล้วนะคะ
Swimming in this deep, deep blue.
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และอยากให้ครัวตามใจคุณสาทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ